ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เนี่ย ผมจะพยายามปรับเสียงผมให้เปลี่ยนไปนะครับ และคราวนี้เนี่ย ผมก็จะมาเล่นเกม Plant versus. Zombie กูกลับไป restart ใหม่แม่มแล้ว เพราะคราวที่แล้วเราทำแผนพังนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะไม่ทำให้แผนมันพังอีกต่อไปแล้ว ผมสัญญา สัญญาด้วยจิตใจและชีวิต ไปหนึ่งสองสามเริ่ม ตื้อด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 ึม ตึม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  อย่างแรกเราต้องวาง Pea Shooter แล้วก็วางวอลนัท แล้วก็วางอันนี้ ทุกคนอาจจะคิดว่า เออ มันก็ปกติดีนี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย นี่ไง รวมร่าง <laughs> ฟิวชั่นนะครับ fusion mod การฟิวชั่นที่สมบูรณ์แบบ คราวนี้โจทย์คือ ทุกตัวจะเป็นแสงอาทิตย์หมด เพราะฉะนั้น โจทย์คือทุกตัวจะเป็นแสงอาทิตย์หมด เอาไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนโจทย์ โจทย์เป็นอะไรก็ได้ โอเค คราวนี้ผมจะวางไว้เลนไหนก็ได้ แต่ขอให้ แค่ แค่ผลิตแสงอาทิตย์ให้เยอะๆ แค่นั้นเอง โอ้ shit motherfucker มันวิ่งเข้ามาแล้ว จ้องจะกระโดด แต่ไม่เป็นไร เพราะเรามี นี่ เชโด ยังไงก็เข้ามาไม่ได้หรอก เพราะฉันมีเชโดไงล่ะ เห็นไหมวิธีจัดการในซอมบี้กระโดดนี่ก็ง่ายนิดเดียว ก็แค่นี้ ส่วนที่เหลือก็ขุดทิ้ง ไม่รู้วางเพื่ออะไร ไร้ประโยชน์สิ้นดี ไม่ไม่ไม่เราต้องการวาง Pea Shooter ระหว่าง Sunflower เอ้ย ให้กลายเป็น Sunflower แล้วเราก็ต้องวางวอลนัทอีกรอบ ไหนวอลนัทมานี่สิ เอาวอลนัทลงไปแล้ว ถ้าวอลนัทตัวไหนใกล้แตกก็ค่อย ใส่ sunflower ทับลงไป แต่ตอนนี้เราต้องใส่ sunflower ทับให้เยอะๆก่อน What the heck กระป๋องแปรงสีฟันหล่นนะคะทุกคนก็ไม่ต้องไปสนใจว่าผมตอนนี้ถ่ายในห้องนอน ต้องสนใจหรือไม่ต้องสนใจดีวะ โอ้ my god มวยมามูชินดีนี่ นานี้ วอนัทใจแตกก็ต้องฮิวสักหน่อย โอเค เพื่อในตอนนี้มันจะได้มีประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นยัดระเบิดใส่เมม โอ้ my god มวยมามูชินดีนี่ นานี้ เลนิ้นชักจะเยอะเกินไปละ นี่จัดการ โอ้โห ทุกคน ช่วยด้วย ทุกคนช่วยผมที ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว โอเค ไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องทำอ่ะ มาทุกคน ผมจะวาง cherry bomb แล้วนะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม ตูม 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 ทุกคน นี่อย่างเสียวแล้วมันก็ ผ่านป้อมการผมเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้ นี่ต้องวางเข้าไปอีกวางอีกรอบ โอ้โห ไม่รู้พันมันผ่านมาได้ไง โอ้ ไอ้นี่ มันมีสองเวฟซะด้วย พอเราจับอันนี้ ยัดใส่เข้าไปในอันนี้ไม่ได้ โอ้โน ไม่ได้การละ มันต้อง ไอ้ปั๊ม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  ยัด เป็นไง โดนพลังเข้าไป โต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  เหลือวอลนัทแค่ไม่กี่ตัวแล้วทุกคน เราจะปกปักรักษาวอลนัทพวกนี้ได้หรือไม่ ตามไปดู ไม่ไม่ไม่ เออ ประมาณนี้ ทุกคน ตอนนี้ผมกำลังจะทำอะไรบางอย่าง คือการเอา cherry bomb ยัดใส่ซ้ำอีกรอบ ดูสิว่ามันจะเป็นอะไร ยัดใส่ เออ ไหนบอกว่ามันทำได้ไง ไหนวะ อ่ะ ลองลากสิ เออ ไม่เห็นจะทำได้เลย คุณโกหกผม ดูเหมือนมีคนโกหกผมด้วย เห็นไหม วิธีการในพวกนี้ก็ง่ายนิดเดียว ไอ้พวกต้มตุ๋น ไหนไม่เห็นจะเป็นจริงเลย ถ้าผมเจอพวกต้มตุ๋นที่ไหนอีกนะ ฆ่ามันให้หมด ไหนบอกว่ามันเอา cherry bomb ยัดได้อีกที ไหนลองดูอีกรอบดิทุกคน นี่นะ cherry bomb สดๆร้อนๆผมจะลองเอาไปยัด pea shooter มาดูกันว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า เออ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  เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ไปบวกกับอันนี้ แล้วค่อยเอาย้ายอันนี้มาไว้อันนี้ มันก็ไม่ได้ แล้วถ้าเอาไปบวกกับไอตัวนี้ก็ไม่ได้ มันหลอกพวกเรา พวกเราเสียเงินฟรี เพื่ออะไร แต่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 เดี๋ยว ต่อไป ของที่เราจะได้ใช้ potato mine potato ของฉัน จึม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 คิดไอเดียดีๆอะไรออกละ อย่างแรก ไม่ วาง sunflower potato ไหม หลังจากนั้นก็วาง pea shooter ช่างเป็นไอเดียอะไรที่สุดยอดมาก The zombie were coming รอให้มันเข้ามาใกล้อีกนิดนึง อีกนิดเดียวเท่านั้น แล้วเราจะบรรลุไปด้วยกัน ตุ่มตุ่ม นี่เห็นไหม บรรลุทำง่ายจะตาย เอือ เอือ เห็นไหม บรรลุธรรมโคตรง่าย แค่นี้ มันจะมาตรงนี้ เราต้อง ทำให้มันกลายเป็นแบบนี้ ทุกคน ทุกคนว่ามันแปลกไหม ถ้ามันแปลกช่วยคอมเมนต์มาว่าแปลก โอเคนะทุกคน ขอให้อย่าไม่มีใครดูคลิปนี้เลยเถอะ ขอให้ดูบ้างเถอะ อยากมียอดวิวเยอะๆอะ ช่วยไม่ได้คนมันไม่ดัง อีอีอี หัวเราะแล้วก็ร้องไห้ในเวลาเดียวกัน นี่ ทับ โน โน เออ ในที่สุด จะตุ่ม นี่ นี่คือเหตุผลดีของ fusion mod ดีตรงที่เราฟิวชั่นตัวได้นี่แหละ ส่วนข้อเสีย ไหนมันบอกว่า fusion mob แล้วบอกว่าผสมกันได้ทุกม็อบไง ผมเอา twin flower ผสม sunflower อีกรอบยังไม่ได้เลย อ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ ไอ้พวกนี้มันหลอกลวง หลอกลวงผู้บริโภค เอ้ย ไม่ใช่ต้องบอกว่าหลอกลวงผู้เล่น คนที่เขาเล่น ไม่ใช่ผู้บริโภค โอ้ เราได้เจอพืชทรยศ นี่ โอเคเรามาดูกัน ว่าสำหรับไอ้พวกนี้ถ้ามันสู้กันเองมันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ ตู้ไม่ได้ ตูม แล้วก็ตูม นี่ตูมมือกาแก๊สหนึ่งที อันนี้ตูม อันนี้ตูม โอ้โห Cherry Bomb spawn มาอย่างเยอะ แล้วบวกกับ sunflower เอาลงไปอีก บวกกับ sunflower ลงไปอีก ต้องป้องกันแถวที่มี sunflower ละ โอ้โห โอ้ my god ตอนนี้มันอะไรกันเนี่ย สารปั่นไปหมดเลย ถ้าเราเอาอันนี้บวกไปอีก โอ้ ผสมกับวอลนัทก็ได้ โอ้โห fusion mod ของแท้ แล้วเอาบวกกับอันนี้ บวกกับ sunflower แล้วก็บวกกับวอลนัท แล้วก็บวกอีก บวกกับตัวอะไรอีกนะ บวกกับ pea shooter บวกกับ Cherry Bomb บวกกับตัวเอง เออบวกไม่ได้ และบวก บวกกับ pea shooter บวกกับ Cherry Bomb ไอ้ไม่ มันต้องบวกกับวอลนัทสิ เออ ถึงจะถูก นี่ละได้แล้ว มาหาโปเตโต้ไม้ร่างปกติ นี่ร่างปกติมาแล้ว บวกกับ Cherry Bomb เอื้อ อีเหี้ย โอ้ไม่มี ไม่มีซอมบี้ตัวไหนไม่เหยียบกับดักเลย คราวหน้าผมจะใช้กับดักรัวๆ นี่เราจะได้ Chomper ชอมปี้ชอมป้า Chomper จำจีมะเขือเปาะแปะ กระเทาะหน้าแว่น ตื้อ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 ตึม มา ไม่ว่าจะอยู่ไหน มานี่ มาลองดูกันว่ากับดักแต่ละกับดักจะเป็นยังไง กับดักตัวแรก แล้วก็ต่อไป ผมอยากลองให้มันเป็น กับดักตัวที่สอง เป็นกับดัก Chomper มาดูกันว่ากับดัก Chomper เป็นไง เป็นแบบนี้เหรอเนี่ย Chomper ต้องบวกกับ Pea Shooter ต่อไปกับดักต่อไป กับดัก Sunflower เฮ้ยก็น่าจะดี ใช้ได้ เราจะลองกับดักเยอะๆเลย แต่ก่อนอื่น ขอปลูก Chomper แล้วก็นี่ก่อน ลองกัน พอระเบิดแล้วจะเป็นไง โอ้ my god ดูกันกับดักวอลนัทจะเป็นยังไง กับดักซ้อนกับดักได้ไหม ไม่ได้ กับดัก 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 ไม่ได้หรอ แล้วถ้าทำแบบนี้อ่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห ถ้ามันจะง่ายขนาดนี้ ให้ห้าดาวไปเลยไป ผมอยากรู้ ถ้า มันบวกกับ Pea Shooter แล้วตอนมันระเบิดมันจะเป็นไงวะ โอ้ ไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะนั่นมันคนละตัว นั่นกับดักวอลนัทใช่ปะถ้าจำไม่ผิด โอ้ ถุย ถุย ถุยของเสียไม่อยากกินละ แบบนี้ก็ได้เหรอ นั่นถุยของเสียออกมาเลย งำ งำ ปุ๊บปุ๊บเลย พ่นมันออกมา เราไม่เห็นพ่นก็กินไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ นั่นไง เหยียบกับ อ่า Chomper เอาไปวาง แล้วก็บวกกับ Pea Shooter ไปทุกคน ช่วยกดไลค์กด sub ให้คลิปนี้ด้วย งอมยำยำยำ งั้นคุณจะถูก Chomper เขมือบ เดะ เดะ ไอ้เจ้ามนุษย์พวกนี้ไม่เห็นอร่อย ผมจะวางพวกกับดักโปเตโต้มาประดับ คุณคงยังไม่รู้ว่าผมจะขุดโปเตโต้มาตัวหนึ่งออกเพื่ออะไรบางอย่าง นี่ไง ขุดออกแล้วก็มันจะระเบิด อันนี้เตือนภัยน้ำแข็งไม่สนน่ะ เพราะผมจะทำอะไรบางอย่าง โอ้ นี่คือความสนุก ยังของจริงตูม นี่อุ้ย เออ เออยำ ทำไมไม่งำมา Chomper งำงำ เออมันต้องแบบนี้งำงำนะโปะมัมมัมงำงำกูดบอย เราจะเอาอันนี้ วางไว้ตรงนี้ แล้วขุดออกตูม ถ้าเราเอาอันนี้ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ขุดออก แล้วถ้าเรา เอา อันนี้วางไว้ตรงนี้หลังจากนั้นขุดออก เออ ไม่เห็นโดนอะไรเชี่ยอะไรเลย นี่ตูม ตูม เฮ้โย เฮ้ ผลิตเงินได้เยอะดีนี่ งำ ป่ง งับแล้วระเบิดด้วยแฮะ มาดูกัน นี่งำ เอาอีกรอบ นี้ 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 งำ ตูม งำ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 ตูมงำงำงำ งำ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  ทุกคนเป็นอะไรที่สนุกมากเลย ลองดูดิ วางโปเตโต้มาประดับอีกสักตัวหนึ่ง วอลนัทเป็นครูดาว ไม่เป็นไร โลกคนมาเอาครูดาวแถวนี้ เอองำ เกือบไปแล้วไง งำ อีกรอบแล้วก็ขุดทิ้งแล้วค่อยตูม หลังจากนั้นก็ค่อยทำแบบนี้เผื่อเหตุฉุกเฉิน มีสำรองหน่อยก็ยังดี ไม่มีสำรองเลย ก็ยังดีกว่านะไม่มีสำรองเลย เงื้อ กกไปตัวนึง นี่กก ก็ไม่เห็นจะโหดอะไรเลยอ่ะ มีแค่สองธงเองเหรอ นี่มีแค่สองธง นี่มันต้องเอาอีกรอบ เว้ยแต่ข้างหน้าก็ต้องต้องเป็น Chomper ไม่งั้นมันจะดูไม่ขลัง ต้องวาง Chomper แล้วก็เจอบอม อย่าเด็ดขาด ไม่งั้นเจ้าอาจจะตาย เออ ง่ำ พอกินเสร็จเราก็จะได้รับพลังชีวิตเพิ่มด้วย เออ Chomper นี่มันดีจริง ง่ำ เบลอเบลอ เฮ้ย ทำไม ทำไมชอมบอมเลนนี้ตายแล้วอ่ะ ตั้งชื่อเองซะเลย ไม่รู้ชื่ออะไร ตั้งคิดคนชื่อไว้ก่อน ชอมบอม โอ้ไม่ ชอมบอมถูกเขมือบ ว่าคราวนี้เราตายแน่ อวสานเตี๋ยว ไม่เป็นไร เรายังหลงเหลือ ชอบ ตานี้ขอเป็นตาสุดท้าย นี่หิวเลือดงำ ยังไงแกก็ไม่รอดหรอกตัวสุดท้าย ขอจบตาเพียงเท่านี้แล้วครับ